ส่วนท่านที่สงสัยประเด็นเรื่องแอนนา ตกลงยังไงแน่ในแอนนาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของแตงโมจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเรียน เหมือนกับโพสต์ว่าได้คุยกับกติกอ๋อได้คุยกับกติกแล้ว
ใช่บอกว่าเคลียร์กันแล้วและแอนนารู้ความจริงทั้งหมดแล้วและแอนนาจะขอไม่พูดอะไรอีกขอจบลงตรงนี้
ต่อมาก็ลบโพสต์ ล่าสุด แอนนาเนี่ยพิมพ์ข้อความลงไป
บอกว่าคนนอกที่ไม่รู้ว่าแอนนารักแตงโมเพื่อนคนนี้แค่ไหนอาจจะพูดได้ตามใจแต่ระหว่างแอนนากับโมเราเป็นมากกว่าเพื่อนทั่วไปเราช่วยเหลือกันทุกขณะที่ชีวิตต้องการใครสักคนโมช่วยแอนนาหลายครั้งประเด็นที่แอนนาบอกว่าเคลียร์แล้วก็คือแอนนาขอให้ผู้จัดการคนเก่าออกมาพูดเขาก็บอกว่าเขาจะออกมาพูดสิ่งที่ทุกคนได้ยินกับสิ่งที่แอนนาได้ยินไม่ต่างกัน
ก็แปลว่าที่แถลงไปกับที่ที่เราให้แอนนาฟังเนี่ยเหมือนกัน
คำตอบเรามีในใจแล้วหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจขอความเห็นใจกันบ้างหลายคนตัดสินเราทั้งที่ไม่ได้รู้จักเราเลย
นี่ฮะวันนี้น่าจะคลี่คลายเพิ่มเติม